ดูความเหนียวครับท่านผู้ชมนี่ครับ ความเหนียวของน้ำผึ้งเดือน5ละ นี่ครับท่านผู้ชมกาแฟดำมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาทำน้ำผึ้งผสมกาแฟทานนะครับ ตอนเช้าๆนะครับกาแฟดำนะครับ ก็ชักชวนครับชักชวนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา ทาน น้ำผึ้งแทนน้ำตาลกันนะครับรณรงค์ให้ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะครับ ผมก็จะใส่กาแฟ1ช้อนนะครับ ซึ่งในน้ำผึ้งเนี่ยมีประโยชน์มากมาย นะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้ธรรมชาติที่ผมได้หาไว้นะครับ ดูความเหนียวครับท่านผู้ชมนี่ครับ ความเหนียวของน้ำผึ้งเดือน5ละ บางคนบอกว่าโอ๊ย กลัวเบาหวาน นะครับไม่กินหรอกน้ำผึ้งกลัวเบาหวาน ทำอย่างกับท่านไม่กินน้ำตาลนะครับในแต่ละวันเนี่ย แม่ในน้ำตาลอันตรายกว่าในน้ำผึ้งอีก นะครับน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บกว่าจะได้ออกมาเป็นน้ำตาลเนี่ยมันผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างท่านรู้หรือเปล่า สารเคมีอะไรเยอะแยะ ซึ่งในน้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติไม่ผ่านขั้นตอนไม่ผ่านสารเคมีอะไรเลยนะครับ ก็ หอมมากครับหอมน้ำผึ้งครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม น้ำผึ้งเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าน้ำตาล จริงๆซึ่งในน้ำผึ้งเนี่ยไม่ใช่มีแค่น้ำตาลกลูโคสอย่างเดียวยังมีวิตามิน มีสารอาหารอีกเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าท่านใช้น้ำตาลในการชงกาแฟนะครับท่านก็ได้แต่น้ำตาลกลูโคสอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ แต่ในน้ำผึ้งเนี่ยเป็นน้ำตาลกลูโคสที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ซึ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เขาก็มีคนวิจัยเยอะแยะมากมายนะครับว่าในน้ำผึ้งมีประโยชน์นะครับ ดังนั้น มาครับรณรงค์ให้ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลครับ หอมหวานมากครับท่านผู้ชม